Wow!
ท่านผู้ชมรู้ไหมจากเมล็ดแบบเนี้ยทำยังไงให้มันงอกมาเป็นหน่อ เป็นลำต้น มีใบ มีกิ่งก้านสาขา และออกดอกออกผลให้เราได้รับประทาน อือหือ ลูกโต เนื้อหวานฉ่ำ อร่อยมาก ก่อนอื่น ฝากกดติดตาม sarathai ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการเพาะปลูกเมล็ดน้อยหน่า เพาะหรือปลูกอย่างไร ให้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคืองอกทุกเมล็ด และงอกไวโตเร็วด้วยค่ะ ใครที่ปลูกต้นน้อยหน่าแล้วไม่งอก หรือว่างอกช้ามาก ช้าจนหมดความอดทนที่จะรอ เชิญรับชมทางนี้ค่ะ นี่ท่านผู้ชมดูสิ ลูกโตๆเนื้อขาวๆ รสชาติหวานๆ อร่อยจริงๆ น้อยหน่ากับประเทศไทย ภูมิภาคเอเชียเนี่ย เหมาะสมมากเลยค่ะที่จะปลูก เพราะว่าปลูกง่ายไม่ต้องดูแลเยอะ ผลมีรสชาติอร่อย ดก ใบกินได้ด้วยนะ จะบอกให้ ขั้นแรกเลย ให้ท่านผู้ชมคัดเมล็ดที่สมบูรณ์นะคะ แล้วนำไปแช่น้ำอุ่นค่ะ สักประมาณหนึ่งคืนก็ได้ หลังจากนั้นนะคะ นำเม็ดที่มันลอยทิ้งไปนะคะ เพราะเม็ดที่ลอยมันจะไม่งอก เอาเฉพาะเม็ดที่จมน้ำค่ะท่านผู้ชม สรุปคือให้ท่านผู้ชมเลือกเมล็ดที่สมบูรณ์และจมน้ำนำมาปลูกนั่นเองค่ะ ส่วนวิธีการก่อนที่จะนำไปปลูกนะคะ เมื่อได้เมล็ดแล้วก็นำมาพักหรือว่าสะเด็ดน้ำให้แห้ง จากนั้นก็ไปหาอุปกรณ์ช่วยค่ะท่านผู้ชม ดูปลาไปก่อนเนาะ ปลาสวยไหม เดี๋ยวขอไปหาอุปกรณ์มาช่วยแป๊บ แอนแอนแอน ท่านผู้ชม ตอนนี้เมล็ดพร้อมที่จะเข้าสู่ขบวนการต่างๆแล้วค่ะ ตอนนี้เมล็ดเราสะเด็ดน้ำจนแห้งแล้วนะคะท่านผู้ชม มาพร้อมกับอุปกรณ์ที่จะมาจัดการเมล็ดก่อนที่จะนำไปเพาะปลูกค่ะ ท่านผู้ชมคะ มันก็คือคีมนั่นเองค่ะ ทีนี้คีมเนี่ยเราควรจะเลือกคีมแบบไหนที่จะนำมาหนีบเมล็ดให้มันแตก เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะคะ ถ้าท่านผู้ชมใช้คีมปากกลมๆแบบนี้ ดูนะคะ ดูไปพร้อมกันว่ามันจะ work ไหม
Ready. Fight.
อ้าว หล่นจ้า เอาใหม่ค่ะท่านผู้ชม อ้าว เละค่ะ คือเมล็ด เอาหล่นอีกแล้ว คือเมล็ดของน้อยหน่ามันเล็ก แล้วคีมปากมันใหญ่ค่ะท่านผู้ชม มันไม่ work จ้ะ ปะ เปลี่ยนคีมจักหน่อยแน่ เปลี่ยนเปลี่ยน อืม คีมปากเล็กๆแหลมๆแบบปากกาแบบเนี้ย มัน work อ่ะ จับถนัดมือไม่ร่วงด้วยท่านผู้ชม เยี่ยมไปเลย ท่านผู้ชมควรจะใช้ใช้คีมปากแหลมๆแบบนี้นะจ๊ะ นี่มันเร็วขึ้นเยอะเลย ไม่ร่วงไม่หล่น และไม่เละด้วย นี่ไงได้แล้วอ่ะ ต้องใช้คีมแบบนี้นี่เอง โอเค ท่านผู้ชมเลือกคีมแบบปากแหลมๆแบบนี้นะ เอาละ เมื่อเครื่องมือมันเหมาะสม มันใช้ง่ายแบบนี้ก็หนีบเพลิน
Yes.
Aha.
เลยสิ จะเลือกกี่เมล็ดก็หนีบไปโลดจ้า
Yes.
อืม ยิ่งวางเมล็ดขวางกับปากคีมแบบนี้นะยิ่งง่ายใหญ่เลยท่านผู้ชม วิธีการหนีบนะคะคือให้หันปากของเมล็ดนะคะ มาใส่ลงไปในปากของคีมแล้วหนีบค่ะ วางแบบขวางนะคะ ให้หนีบเมล็ด ตรงส่วนด้านปากเขาค่ะ มันจะมีปากเล็กๆอ่ะ เพราะไอ้ส่วนปากตรงเนี้ยเนี่ยส่วนเนี้ย มันจะเป็นส่วนที่ตัวเมล็ดของน้อยหน่าเขาจะแทงรากแทงหน่อออกมาทางนี้ค่ะท่านผู้ชม นี่ไงเห็นไหม ถ้าสังเกตดีๆนะคะ อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันจะไม่มีปากนะ ปากเล็กๆอ่ะ ท่านผู้ชมให้เลือกหนีบส่วนปากปากของเมล็ดน้อยหน่านะคะ แบบนี้ค่ะ เมล็ดน้อยหน่าลูกหนึ่งหรือผลหนึ่งเนี่ยนะ ได้เมล็ดเป็นกำมือเลยค่ะท่านผู้ชมเยอะแยะเลย ท่านผู้ชมอยากรู้ไหมว่าข้างในของเมล็ดน้อยหน่าน่ะเขามีลักษณะเป็นยังไง ท่านผู้ชมเคยผ่าหรือว่าเคยเปิดออกดูไหม มาเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่ามันมีลักษณะเป็นยังไง โอ้ ข้างในมันเหมือนสมองเลยท่านผู้ชม ไปเถอะ ไปปลูกกัน ไปปลูกได้แล้ว ขั้นตอนการเพาะเมล็ดก็ง่ายๆค่ะท่านผู้ชมไม่ยากเลย ใช้ดินร่วนค่ะ มันจะมีส่วนผสมของดินร่วนก็คือดิน เอ่อ พวกใบไม้ผุ แล้วก็รู้สึกดินนี้เขาจะผสมปุ๋ยคอกมาด้วยนะคะท่านผู้ชม ให้นำส่วนปากของเมล็ดที่เราคีบที่เราหนีบไว้นะคะ ส่วนปากนะคะ ฝังลงไปในดินสัก สามส่วนสี่ของเมล็ดก็ได้นะคะท่านผู้ชม ค่อยๆฝังไปทีละเมล็ดก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ มันจะ ถ้าทำแบบนี้มันจะงอกทุกเมล็ดนะคะ เพราะว่าเราคัดสรรเมล็ดมาอย่างดี เนี่ยค่ะ ประมาณเศษสามส่วนสี่อ่ะ กดกดลงไปในดินนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ท่านผู้ชม เราอยากจะปลูกสักกี่ต้น กี่เมล็ดก็ปลูกได้เลยค่ะ ตาม ตามที่เราต้องการเลยค่ะ ง่ายมากเลยนะคะท่านผู้ชม หลังจากที่ฝังเมล็ดเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็ให้ทำการรดน้ำให้ชุ่มค่ะท่านผู้ชม รดทุกวันนะคะ รดน้ำให้เขาทุกวัน เอ่อ ภาชนะที่จะนำมาเพาะปลูกเมล็ด ต้องมีรูระบายน้ำค่ะท่านผู้ชม ดินที่นำมาปลูกต้องเป็นดินร่วนที่มีการระบายน้ำดีค่ะท่านผู้ชม ไม่งั้นเน่าค่ะ วางไว้ในที่ร่มนะคะ แล้วคอยรดน้ำให้เขาทุกวันด้วยค่ะ ทุกคนไปแอบดูเมล็ดกัน ว่ามันงอกหรือยัง โอ้โห นี่งอกแล้วท่านผู้ชม มันมีหน่อออกมาแล้วอะ สองเมล็ดเนี่ย เอ่อ ห่อกระดาษทิชชู่ไว้ค่ะท่านผู้ชม ห่อกระดาษทิชชู่แล้วก็ฉีดพ่นน้ำแล้วก็เก็บไว้ในกล่องค่ะ
Hello.
งอก ส่วนตรงเนี้ยคือเพาะลงดินค่ะท่านผู้ชม เพาะลงดินก็งอกแล้วด้วยอ่ะ นี่ไงดูดิ ชูเชีย เออ ดีจังเลย งอกแล้ว ท่านผู้ชมคะ เคยเพาะเมล็ดมาแล้วเป็นกำมือนะคะ แต่ว่าไม่ได้หนีบค่ะท่านผู้ชม คือแกะรับประทานเอาไปแช่น้ำสองคืนด้วยซ้ำนะ แล้วเอามาหว่านลงดิน มาเพาะกับดินนะคะ โอ้ย เป็นเดือนไม่เห็นมันจะงอกก็เลยเททิ้งไปเลยค่ะ ครั้งนี้เอาใหม่นำมาหนีบค่ะ หนีบปาก แช่น้ำหนีบปากแล้วนำมาเพาะ อือหือ งอกง่ายมาก งอกเร็วมาก จะบอกให้ โอ้โห วิธีนี้เยี่ยมไปเลยค่ะ เห็นแบบนี้แล้วชื่นใจ รดน้ำให้เขาค่อยๆควบคุมความชื้น ท่านผู้ชม วันถัดมาถัดมาเขาก็จะมีการงอกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น งอกทุกเมล็ดนะท่านผู้ชม เพียงแต่ว่าอาจจะงอกไม่พร้อมกันนะคะ เพราะว่าอาจจะฝังดินไม่เท่ากันหรือความชื้นไม่เท่ากันนะคะ ท่านผู้ชม เกลียดตัวนี้จังเลยอ่ะ มันคือตะ อะตะอะไรอ่ะ ตา ตะเข็บเหรอ ตะอะไรไม่รู้อ่ะ ดูสิ มันมารักกันในกระถางต้นไม้อ่ะ ตัวใหญ่ด้วยเนี่ย ดูความรักของมันดิ เฮ้อ ฉันละกุ้มใจ ท่านผู้ชมรู้ไหมวิธีการจัดการพวกเนี้ยทำยังไง
นั่นก็คือให้ใช้ปูนขาวค่ะท่านผู้ชม ใช้ปูนขาวโรยตามพื้นดินรอบๆบ้าน แต่พอฝนตกปูนขาวมันก็จะละลายไปกับฝน ก็ต้องทำใหม่นะคะ หรือว่าใช้เกลือแกงก็ได้เช่นกันค่ะ น้อยหน่านั้นมีให้เลือกปลูกอยู่หลายสายพันธุ์ด้วยกันนะคะท่านผู้ชม คือมีเป็นร้อยสายพันธุ์เลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นท่านจึงเลือกปลูกสายพันธุ์ที่ท่านชื่นชอบได้เลยค่ะท่านผู้ชม น้อยหน่านั้นเป็นพืชที่ปลูกได้ทั่วไปเลยนะคะ โดยเฉพาะประเทศไทยเรา แต่ว่านิยมปลูกกันมากที่สุดในไทยก็คืออยู่แถวแถวภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ซึ่งน้อยหน่าเขาเป็นพืชที่มาจากแถบโซนร้อนของอเมริกาค่ะ เป็นผลไม้ที่ทนแล้งได้ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนเรื่องดินที่ต้นน้อยหน่าเขาชอบก็คือดินร่วนปนทรายค่ะ ดังนั้นหากเรารดน้ำบ่อยจนเกินไป มันจะมีแต่ใบดกงามค่ะ แต่มันจะมีปัญหาคือไม่มีผลค่ะท่านผู้ชม ไม่ติดผลแล้วก็ไม่ดกนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องน้ำควรจะระวังด้วยนะคะ ดังนั้นมันมีวิธีค่ะท่านผู้ชมที่จะทำให้ต้นน้อยหน่ามีผลดก นั่นก็คือการที่จะทำให้เขาแตกยอดใหม่เท่านั้นนะคะ
Yes.
ทีนี้วิธีการก็คือเราก็ต้องตัดกิ่งสิคะ มันถึงจะแตกยอดใหม่ใช่ไหม เมื่อตัดกิ่งของน้อยหน่า น้อยหน่าก็จะเกิดการแตกยอดใหม่ และเก็บผลผลิตได้ตลอดทั้งปีด้วยนะคะท่านผู้ชม การเลือกตัดกิ่งของน้อยหน่านะคะ ให้เลือกตัดกิ่งกระโดง และกิ่งที่เลยพุ่มออกไปค่ะท่านผู้ชม ตัดส่วนที่เป็นสีน้ำตาลเข้มออกไปนะคะ แล้วการเกิดยอดใหม่จะออกตามซอกใบค่ะ จึงต้องตัดใบทิ้งสักสองใบด้วยนะคะ แล้วรอประมาณสักหนึ่งเดือนค่ะ น้อยหน่าจะแตกยอดใหม่มาให้เห็น พร้อมกับออกดอกและให้ผลจนชื่นใจ เราต้องทำการปลูกเลี้ยงดูแลต้นน้อยหน่า ให้เขาเจริญเติบโตดี จนมีอายุสักประมาณ หนึ่งปีกว่าถึงสองปีนะคะท่านผู้ชม เราถึงจะทำการตัดแต่งกิ่งเพื่อให้ผลดกค่ะ รอให้เขาโตเต็มที่แล้วค่อยตัดกิ่งนะคะ จากนั้นเมื่อหลังจากที่เราตัดกิ่งแล้วเราก็ให้น้ำและบำรุงด้วยฮอร์โมนไข่ โดยการรดทางโคนต้นนะคะท่านผู้ชม หลังจากเก็บผลแล้วก็ตัดแต่งกิ่งใหม่เหมือนเดิม ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เราก็จะมีผลน้อยหน่ากินตลอดทั้งปีค่ะ หากท่านผู้ชมชอบรับประทานน้อยหน่า ลองใช้วิธีการเพาะปลูกด้วยเมล็ดง่ายๆแบบนี้ดูนะคะ นำเมล็ดไปหนีบแล้วค่อยนำมาปลูกรับรองติดแน่นอนงอกไวด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์นะคะ และหากท่านยังไม่ได้กดติดตามให้กับ sarathai เลย กราบขอความกรุณาช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป กราบขอบพระคุณล่วงหน้าและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย